เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Luckin Coins เติมได้ 2 ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ ไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า 5 ปี เติมวันนี้กับ Luckin Coins
สวัสดีมากครับกับสวัสดี FC ทุกคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับโอเคครับวันนี้ก็มารีวิวในส่วนของนักเตะฟรีด้วยกันนะครับผมที่แจกในส่วนของกิจกรรมเตะจุดโทษนั่นเองนะครับผมก็เป็นในส่วนของ Serginho นั่นเองนะครับ ID นี้เนี่ยก็เป็นของน้อง FC เนี่ยผมก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ผมที่ให้แบบ ID มารีวิวนะครับผมอ่ะมาดูในส่วนของ Serginho กันในกันนะครับผมร่างนี้ก็เป็นในส่วนของ play style ที่เรียกได้ว่าเป็น cross specialist เนี่ยผมก็เป็นตัวเปิดบอลนั่นเองนะครับผมมาพร้อมกับสไตล์ crossing นี่ครับผมอ่ะนักเตะตัวนี้ก็ ที่น่าจะอัพประมาณนี้นะครับผมลูกโค้งลูก curve นะครับผมspeed แล้วก็ kicking power นะครับเพื่อที่จะให้เปิดบอลแรงสักนิดหนึ่งนี่ครับผมอ่ะก็จะได้ประมาณนี้นี่ผมในส่วนของค่าพลังนะครับวิธีการอัพเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันว่าอัพยังไงนะครับส่วน boost เพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถเลือก boost เอาตามที่ตัวเองชอบละกันนะครับส่วน skill ที่ติดมาเนี่ยก็เรียกได้ว่าครบเครื่องแล้วนะครับผมสำหรับการเปิดบอลเนาะ โอเคอ่ะมาดูวิธีการอัพนะครับผมการอัพก็จะเป็นแบบนี้นะครับ7 11 1 9 9นี่ผมก็จะได้แบบนี้นะครับสำหรับการอัพเนาะนะครับก็จะได้ในเรื่องของการเปิดบอลเปิดแม่นนะครับผมแล้วก็โยนบอลยาวนั่นเองนะครับสำหรับ Serginho ร่างนี้นะครับเดี๋ยวไปดูผลงานของ Serginho กันครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับร่างแจกเนาะโอเคมาครับไปเริ่มกันเลยครับทุกคนครับ มา แมตช์แรกครับอันนี้ที่น่าจะลองเล่นสักประมาณ4แมตช์ด้วยกันนะครับเพื่อที่จะดูว่า AI เป็นยังไงบ้างในของการขึ้นเกมนะครับการเปิดบอลการเติมเกมอะไรต่างๆของเขาออกมาเป็นลักษณะแบบไหนนะครับสำหรับ Serginho เนาะโอเคครับมาที่จังหวะนี้ครับดักบอลให้ได้ก่อนนะครับอันดับแรก แล้วมาแล้วอ้าวหลุดมาที่ Serginho เลยครับ Serginho ยังไงจี้ขึ้นหน้ามาแล้วเปิดลูกนี้โอ้โห ค่อนข้างที่จะเปิดแม่นพอสมควรเลยนะครับสำหรับการเปิดเข้ามาให้เพื่อนนะครับดูครับจังหวะนี้โอ้โห นิดเดียวครับถ้าขึ้นมงถึงเนี่ยน่าจะมีโอกาสได้ทำประตูครับแล้วมาเรื่อยๆเลยครับถ้าใครเป็นสายเอาไวนะครับที่เนี่ยจัดแผนมาเป็นเอาไวเนี่ยก็คือแบบออกริมเส้นให้เปิดให้ยิงอย่างเดียวเลยนะครับสำหรับกองหน้าก็เลือกกองหน้าที่แบบไม่ได้มี speed ความเร็วนะครับผมเป็นสายที่แบบรอโขกอย่างเดียวนะครับแต่ว่าพวกนี้ไม่มี skill ติดนะครับแต่การเปิดบอลดูครับค่อนข้างแม่นแล้วก็โค้งดีมากๆนะครับสำหรับการอัพแบบนี้นะครับดูครับ Serginho ยังหวะนี้ไซด์ก้อยเปิดก็ยังได้ครับแล้วโรนัลโดก็ได้โขกครับแต่ว่า เป็นกองหลังที่ประกบอยู่เลยครับ แต่เรื่องของการเปิดเนี่ยไม่มีข้อติดเลยเนี่ยผมเปิดบอลค่อนข้างดีแล้วก็ค่อนข้างแม่นเลยนะครับผมสำหรับ Serginho ครับแล้วก็รายการวิ่งรู้ตำแหน่งของตัวเองมากๆครับว่าต้องเติมเกมตลอดเวลาครับ ดูครับจังหวะนี้คืนมา Serginho เปิดด้วยซ้ายครับจังหวะนี้โอ้โหได้โขกด้วยนะครับแต่ว่าไม่ได้ซ้ำครับลูกนี้เกือบไปแล้วลองส่องไกลดูครับจังหวะนี้ โอ้แต่ว่าจังหวะนี้แบบ เขาอาจจะไม่ได้เป็นนักเตะที่จบสกอร์ดีนี่ผมแต่ว่าเรื่องของการเปิดหรือว่าการเอาตัวรอดเนี่ยค่อนข้างไปกับบอลได้ดีนะครับนี่เห็นไหมหาช่องได้ดีครับแล้วก็เลี้ยงบอลดีอยู่แล้วนะครับสำหรับนักเตะคนนี้ข้อด้อยของเขาเลยอย่างหนึ่งเลยก็คือ speed ที่แบบไม่ได้เร็วมากนะครับผมบางทีกระชากหนีคู่แข่งอาจจะไม่ได้แบบ หลุดเท่าไหร่นะครับแต่เรื่องของการเปิดเนี่ยเปิดบอลค่อนข้างดีและก็แม่นนะครับผมสำหรับนักเตะคนนี้ดูครับ มาอีกครั้งนึงครับ Serginho จังหวะนี้ยกมา แต่ว่าจังหวะนี้โดนเบียดอยู่เลยครับก็เปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับ มาครับดูรายการวิ่งครับจากแดนหลังเลยครับแล้ววิ่งหน้าตั้งเลยครับพอเพื่อนได้บอลเนี่ยรู้เลยว่าตัวเองต้อง ไปทำการเปิดบอลนะครับนี่ นะครับมาที่จังหวะนี้ครับ เปิดลูกนี้โอ้โหโค้งเข้าหัวเห็นครับแต่กองหน้าไม่คมสักตัวครับ ไม่ค่อยเข้าพื้นที่เท่าไหร่ครับเปิดมาเนี่ยก็คือแบบลงหัวให้เลยเนาะนะครับแต่กองหน้าของเราค่อนข้างที่จะ ชิงหม่งไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับผม ถ้าเป็นตัวที่แบบหม่งดีๆอย่างพวกด็อกบาร์เนี่ยน่าจะมีโอกาสทำประตูมากกว่านี้นะครับแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับจังหวะของแต่ละจังหวะด้วยแหละนะครับ ดูครับจังหวะนี้ คอร์สเข้าไปครับด้วยขวาครับลูกนี้ ซ้ายขวาค่อนข้างคอร์สดีนะครับผม โอ้โหมอนเลนเตสครับจังหวะนี้ Serginho เนี่ยเปิดจนท้อครับเพื่อนยังทำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับ ได้เคลียร์เลยครับลูกนี้ Serginho ยังไง Serginho อ่ะลองตัดในดูครับจังหวะนี้พลิกมาเข้าซ้ายเข้าขวาครับขออภัย <laughs> จังหวะนี้ได้ยิงนะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แหละนี่ผมอ่ะค่าพลังของเขาในเรื่องของ kicking power เนี่ยมันไม่ได้สูงมากนะครับสำหรับ Serginho นะครับเอาไว้เปิดบอลดีกว่าครับทุกคน นี่ครับเติมมาทางริมเส้นครับจังหวะนี้ เปิดลูกนี้ กองหลังก็ยังเคลียร์ได้อยู่ครับ ก็เติมเกมเรื่อยๆครับสำหรับนักเตะคนนี้ไม่มีข้อโต้แย้งครับไม่ค่อยมีข้อเสียเท่าไหร่ครับในเรื่องของการเปิดค่อนข้างเปิดบอลได้ดีนะครับแต่ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือแบบ speed ไม่ค่อยจัดจ้านเท่าไหร่นะครับ ก็แบบจะไม่ได้ฉีกคู่แข่งมานะครับแต่เรื่องของการไปกับบอลเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคครับเลี้ยงบอลดีอยู่แล้วครับสำหรับนักเตะคนนี้มี IQ ในการเล่นนะครับ AI ค่อนข้างโอเคเลยถ้าใครเอาไปทำสายเปิดจริงๆเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่นะครับสำหรับนักเตะฟรีคนนี้ดูครับ เห็นไหมเติมเกมขึ้นมาจากลายหลังเลยนะครับพอเพื่อนได้บอลรู้เลยว่าตัวเองต้องมาคอยเปิดบอลให้กองหน้าได้ยิงได้จบอะไรแบบนี้นะครับผม ก็มีทั้งจังหวะที่เปิดได้เปิดโดนเปิดแม่นด้วยแหละนะครับแมตช์นี้ก็1 assist ไปแล้วนะครับแต่ว่าก็ไม่น่าจะได้หรือเปล่านะครับสำหรับ assist เพราะว่ามันได้จากลูกซ้ำนะครับผมลูกนี้ไม่แน่ใจนะครับ มาออกทางริมเส้นเหมือนเดิมครับ speed อาจจะไม่ได้เร็วนะครับผมแต่ว่าก็กระชากหนีพอได้อยู่นะครับแล้วโรนัลโดร่างนี้เก๋แล้วครับ speed ไม่มีครับ เหมือนจะได้เปรียบในตอนที่ Serginho จ่ายให้ครับแต่ว่าจังหวะนี้จะลองเข้ามาซัดเองก็ยังโดนทำฟาวล์ไปเลยครับ มาที่จังหวะนี้ยกให้ ไม่ดีเท่าไหร่ครับตรงนี้ ก็ถ้าเรื่องของการให้คะแนนนะครับที่น่ามองว่าเซอร์จินโญ่เนี่ย ค่อนข้างดีกว่าร่างเดิมมากๆในของสำหรับนักเตะคนนี้มาพร้อมกับ skill เอ crossing นะครับบางทีตื้อตันก็ลองเอาไปเปิดโขกดูก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับคะแนนเนี่ยที่น่าให้ไปที่ 5 เต็ม 5.8 ละกันนะครับ5.8 คะแนนนะครับผมค่อนข้างที่จะโอเคแล้วก็ของฟรีเนาะนี่ครับผมได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วนะครับผมเปิดบอลดีโยนบอลได้ค่อนข้างแม่นเลยนะครับแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะไม่มีมุมได้โขกเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ถือว่าโหดครบเครื่องอยู่นะครับสำหรับนักเตะคนนี้ก็ไปลองดูแล้วกันนะครับใครสุ่มถึงก็ลองจัดไปเล่นดูนะครับสำหรับนักเตะคนนี้ครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม